สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ iPhone 11 Pro เวลาผมว่างๆเนี่ยผมก็จะมานั่งเล่นเกมนะครับผม RV Free Fire บางทีก็ Call of Duty นะครับ PUBG บ้างนะครับผม วันนี้ก็มาแจก iPhone 5s เป็น iPhone 5s ที่ผมซื้อมาเสือป่านะครับผมราคา 1,000 กว่าบาทเลยนะ เป็นเครื่องนอกนะครับผมแต่ว่า ใช้งานได้ปกตินะครับผมกล้องหน้ากล้องหลัง แต่จะสแกนนิ้วไม่ได้เท่านั้น นะครับ กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็มาดูการตั้งค่านะครับของเกม Free Fire สามารถเปิดโหมด frame rate สูงได้ ปรับได้ 3 ระดับขั้นสูงนะครับผมสว่างมาก ส่วนโหมด frame rate สูงเนี่ยมันจะได้ทั่วไปนะครับ มันจะมีโหมด frame rate สูงกับ Shadow ให้เราเปิด โหมด frame rate สูงเนี่ยจะเปิดได้ทั่วไปแล้วก็ขั้นสูง Shadow เนี่ยก็คือตัวเงา แต่ว่ามันไม่สามารถปิดหน้าจอติ่งได้นะครับ iPhone 10 ก็ไม่สามารถปิดได้ที่รุ่นที่เป็นหน้าจอติ่ง เดี๋ยววันนี้มาลองไต่แรงนะครับผมอาจจะแรงไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันเพิ่งรีซีซั่นไปก่อนหน้านะครับผมเองก็ยังไม่ได้ไต่แรงนะ ขึ้นไปแค่ rank Diamond นะครับ แล้วก็ไม่ได้ขึ้น rank เลย พอดีว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมมีคนบอกว่าเกม Free Fire เนี่ยมันไม่สามารถเปิดโหมด frame rate สูงได้ ผมก็เลยมาตั้งค่าหรือว่าเอามือถือสเปคแรงๆนะครับ ที่คือเรียกว่าสเปคแรงที่สุดแล้วล่ะนะครับ iPhone 11 Pro นะครับผมเอามาตั้งค่าให้ดู บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยผมน่าจะแรง สูงๆอะไรประมาณนี้ คือผมก็เคยขึ้นไปถึงสุดๆประมาณแรง Diamond นะครับ แล้วก็ไม่ขึ้นเลย ผมใช้เน็ตซิมมือถือนะครับผมเน็ต10 เมก เน็ต10 เมกเดือนละ200 บาท ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ hotspot เพื่อนโดนยิงอยู่นะครับผม นี่กะจะมายิงเพื่อนเรา แตกไป1คิวนะครับผม ส่วนหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอ 5.8 นิ้ว iPhone 11 Pro หน้าจอ Super Retina XDR นะครับผม แล้วก็เวลาเราเล่นเกม Free Fire มันจะไม่ปิดหน้าจอติ่งให้เราอัตโนมัตินะครับ จะต่างกับมือถือ Android นะครับ มือถือ Android เนี่ยจะปิดติ่งให้เราอัตโนมัติเลย ส่วนมือถือรุ่นอื่นๆที่เป็นหน้าจอติ่งก็ไม่สามารถปิดติ่งได้นะครับผม อาจจะมีข้อเสียหรือว่ารบกวนนิดหน่อยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบอาจจะรบกวนนิดหน่อยนะครับผม ตรงลงสีนะครับผม ไม่มีใครเลยมั้ง ไม่ค่อยมีคนโดดเลยตรงนี้นะครับผม ถ้าถามผมว่ามีข้อเสียไหมก็มีนะครับ ในเรื่องของความร้อนนะครับ เวลาเล่นเกมไปนานๆนะครับ เวลาเครื่องร้อนเนี่ย ถ้าเอามา stream หรือว่ามา cast เกมเนี่ย เครื่องมันจะร้อนมากๆเลยนะครับ ร้อนแบบแทบจะจับไม่ได้ ในเรื่องของการใช้งานโดยรวม มันก็ใช้งานได้โอเคนะครับผม ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม เสียงดีนะครับ เวลาดูหนังก็เสียงดีนะครับ เสียงลำโพง ทั้งใส่หูฟังแล้วก็ เปิดลำโพงนะครับผม ลำโพง Dolby Atmos เนี่ยเสียงดีมากนะครับ เสียงดังมาก ใครที่จะเอามาเล่นเกม Free Fire นะครับผม สำหรับคนที่มีงบถึง ซื้อ iPhone 11 หรือว่า iPhone 11 Pro นะครับ พูดถึงว่าข้อดีของ iPhone 11 นะครับผมหรือว่า iPhone อันดับแรกเลยเราจะได้ในเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับผมการใช้งานระยะยาว อย่างน้อยถ้าเราซื้อมาเงิน 30,000 กว่าบาทนะครับผมเราใช้งานได้ไม่ต่ำกว่า 5 ปี แล้วก็พูดถึงว่าเรื่องฟีเจอร์ใหม่ๆ บางทีอาจจะสู้มือถือ Samsung หรือว่ามือถือ Android รุ่นอื่นๆไม่ได้นะครับ ในเรื่องของซิม 5G บางทีอาจจะสู้มือถือ Android ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามือถือ Android เนี่ย เขาไป 5G กันแล้วเนาะ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสนะเรื่อง 5G อย่างน้อยๆก็ได้ Wi-Fi มา 5 กิกะเฮิรตซ์แล้วก็ 6 กิกะเฮิรตซ์นะครับ โอเคนะครับผมก็มาทดสอบ คือก็มาทดสอบให้ดูกันประมาณนี้เลยนะครับผมยิงสู้เขาไม่ได้เนาะ ตายอย่างไกลเลยนะครับผมมองไม่เห็น กดไม่ทันนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับใครที่จะเอามา cast เกม stream เกมที่ผมมาทำคลิปเนี่ยก็มาทำคลิปสำหรับคนที่มีงบถึงสามารถซื้อ iPhone 11 Pro ได้หรือว่าซื้อ iPhone 11 ได้ ว่าถ้าซื้อมาเล่นเกม Free Fire หรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยมันลื่นไหมมัน คุ้มค่าหรือเปล่านะครับผม